ในโลกที่มีแต่ความวุ่นวายและความเครียด ยังมีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งที่มีพื้นที่ว่างให้เช่า พอที่จะเปิดธุรกิจแปลกๆใหม่ๆได้ และในครั้งนี้เราจะมาเริ่มการเปิดธุรกิจ บ้านผีสิงกันค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Horror Tycoon นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งนี่ก็เปรียบเหมือนเป็นเกมในฝันเลยนะคะ ใครจะไปรู้ว่าเราเนี่ยจะสามารถสร้างบ้านผีสิงเป็นของตัวเองได้ และแถมในหมู่บ้านที่เรามาสร้างเนี่ย ทางตำรวจได้มีข่าวว่ามีฆาตกรต่อเนื่องอยู่ในนี้ ก็คือเรานั่นเอง เราจะใช้ธุรกิจการสร้างบ้านผีสิงนี่แหละ ในการฆาตกรรมคนกันค่ะ เอาละพูดแล้วก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดู location ขอบๆกันดีกว่า โอ้โห หน้าบ้านผีสิงมีสุสานด้วย แถมข้างๆยังดูเหมือนว่าจะเป็นป่าช้า กับสระว่ายน้ำสยอง อุ้ยทำไมมันแดงฉานขนาดนั้นล่ะเนี่ย ฉันน่าจะแอบเอาศพไปยัดไว้ในสระว่ายน้ำสักศพสองศพละมั้ง เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มการสร้างบ้านผีสิงกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ และอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่สามารถสร้างในบ้านผีสิงของเราได้เนี่ยจะมีตั้งแต่ฉากกั้น ผนัง ประตู หน้าต่าง หรือแม้กระทั่งไม้ผุๆพังๆทำให้ดูสยองมากขึ้น ยังไม่หมดนะ อุปกรณ์ต่างๆในการทำให้ jump scare หรือว่าคนในบ้านผีสิงเนี่ยกลัวก็มีเยอะมากๆเลยค่ะ เห็นไหมว่าเขาจะมีค่าความ phobia เกี่ยวกับงู ถ้าเกิดว่าใครกลัวงูเนี่ยก็จะตายไปเลยล่ะ โอ้โห ยังไม่หมดนะ อุปกรณ์การตกแต่งเพิ่มความหลอนก็มี จะเป็นหลุมศพ จะเป็นต้นไม้ หรือว่าจะเป็นพวกตู้แช่ต่างๆที่มีอวัยวะข้างในก็ได้ ฮ่า แล้วก็ยังไม่พอนะ มี special effect ต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกสปอตไลท์นะคะ ไฟหรือว่าจะเป็นหมอกเพิ่มความหลอนเข้าไปอีก โอ้โห พูดแล้วก็อยากสร้างขึ้นมาทันที งั้นเริ่มการกั้นฉากนะคะ ให้กลายเป็นเขาวงกต คนที่เดินเข้ามาเนี่ยเขาจะได้รู้สึกตื่นเต้นกันดีกว่า เอาเป็นผนังแบบครึ่งก่อนละกัน ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะคั่นให้พวกเขาเนี่ยเข้ามาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว แบบนี้ ป๊าบ อุ้ย พอสร้างทีเมื่อกี้มีหนูไหลเข้ามาด้วย เราจะกั้นฉากทั้งหมด2ที่ด้วยกันนะคะ เป็นผนังเล็กๆ แล้วก็มีมุมข้าง ข้างฝั่งนี้เราจะต่อด้วยหน้าต่าง ป๊าบ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมีการให้เขาเดินวนนะคะ ฝั่งนี้เดี๋ยวแป้งจะใส่พวกแบบ เป็นงู เป็นแมงมุม ให้ตกใจมากๆไปเลย เรียบร้อยแล้วกั้นทางเดินตรงนี้อีกนิดนึง ป๊าบ มันก็จะเป็นการบังคับให้คนนะคะ เดินวนเข้ามาในห้องโถงใหญ่ ห้องโถงนี้เนี่ยจะนำพาพวกเราไปสู่2ทางด้วยกันหนึ่งเลยนะคะ จะเป็นทางที่ไปเจอพวกแบบว่าของประหลาดๆ อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นทางที่รอด ได้โครงสร้างครึ่งบ้านผีสิงมาแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันต่อเลยดีกว่าข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวค่อยจัดการเริ่มตั้งแต่การใช้อุปกรณ์สยองขวัญนี่ทุกคนมีโซ่แทรกกุญแจมือด้วยล่ะงั้นฉันจะใช้โซ่นะคะผมเอาไว้ตรงผนังฝั่งนี้1อันปั๊บเพิ่มความดุเดือดเลือดพล่านแล้วก็ยังใส่โซ่ยาวนะคะตรงนี้อีก1อันจะได้ดูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยที่นี่เนี่ยเคยเป็นคุกร้างมาก่อนปั๊บเสร็จเรียบร้อยนะคะเราจำเป็นจะต้องมีพวกพุ่มไม้ด้วยนะเอาไว้ซ่อนของต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ยมาดูตรงนี้สิเขามีเลือดสำหรับการวางพื้นด้วย จะได้รู้ไปว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันมีการฆาตกรรมกันจริงๆอ่าฮ่าฮ่า เอาล่ะและนี่ก็คือการตกแต่งเล็กๆน้อยๆค่ะแต่ยังไม่ถึงที่สุดเราต้องไปดูกันที่การตกแต่งฉาก jump scare นี่เลยเป็นการทำ dead body นะคะหรือว่าเอาศพคนเนี่ยมาคลุมผ้าเพิ่มความน่ากลัวและสยองขวัญไปอีก เอาวางไว้ตรงระหว่างห้องตรงนี้ ปั๊บ เสร็จแล้วนะคะยังไม่พอมีศพสำหรับแขวนด้วยด้านหน้าตัวนี้แป้งคิดว่าทำเป็นศพแขวนเยอะๆเลยดีกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยที่นี่มันหลอนจริงปึ๊บ เอาไปเลยครับ ไหนขอดูหน่อยสิ ฉากแรกมานี่ก็หลอนแล้วมีศพกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอยู่ที่ตอนแรก ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นมันมี bloodbath ด้วยค่ะหรือว่าเลือดนองสยองขวัญ อาย เลือดไหลนองขนาดนี้เนี่ยถ้าเราเดินเข้าไปมีหวังผมเปียกแน่ๆน้ำเนี่ยโจกจากเลยเราใช้ special effect นะคะโดยการเอาเลือดจริงๆมาผสมกับเลือดปลอมมันก็เลยมีกลิ่นคาวเลือดด้วย โอเคมาต่อกันของที่พอใช้ได้อีกก็จะมีถังบาเรลนะคะที่สามารถสร้างเสียงดังได้ทำให้คนเนี่ยตกใจเข้าไปอีกเยอะเลยงั้นเอาไว้ตรงข้างๆฝั่งนี้ดีไหมนะเอ้ยดีเหมือนกันนะเนี่ย ปั๊บ หุย Snake Skin Hallway โอ้โห ทุกคน ลองซูมออกมาด้านนอกตรงนี้สิให้ตายเถอะเป็นงูเลยค่ะหุย มาเป็นตัวตัวมาเป็นดุนๆแบบนี้งั้นก็ติดเข้าไปเลยดิครับ เห็นไหมล่ะตรงพุ่มไม้นี้เนี่ยก็จะทำให้ดูเหมือนว่าห้องข้างหน้าของเราไม่ค่อยมีอะไรแต่ถ้าเดินเข้ามาแล้วก็โอ้ยพิษงูเห่าของเราที่ได้สั่งสมมานานคงจะเจาะเข้าไปที่คอแล้วก็ตายคาที่ไปเลยเสร็จเรียบร้อยทุกคนเนี่ยก็จะเดินวนมาตรงนี้นะคะเป็นซอกเล็กๆแม่คิดว่าตรงซอกนี้เราก็ควรจะสร้างฉาก jump scare ไว้หน่อยอย่างเช่นแมงมุมผียังไงล่ะ เอาแมงมุมผีใส่เข้าไปตรงนี้เลยละกัน เออใช่ นี่เราลืมไปเลยว่าเราสามารถที่จะตั้งพวกสปอตไลท์ต่างๆได้นะคะ อย่างตรงผีตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่สีแดงเข้าไปเลยฮึบไหนขอดูหน่อย ถ้าเกิดว่าเป็นบรรยากาศของบ้านผีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ทะดาน <gasps> โอ้ยเหมือนเป็นการเน้นศพเลยนะเนี่ย แป้งเหลือตังค์อยู่900 กว่าแล้ว งั้นเริ่มการเปิดร้านกันเลยดีกว่า เร่เข้ามาเร่เข้ามา บ้านผีสิงเปิดแล้วนะจ๊ะ เอ้ย มีบ้านผีสิงเปิดแถวนี้ด้วยเหรอ นั่นน่ะสิ อยากวัดระดับความกลัวเฮ้ยไม่หลบรถเลยพวกแกเนี่ย ไม่หลบอยู่แล้ว พวกเราเป็นวัยรุ่น taste ดี และเราอยากจะลองผีดูสักครั้ง อุ้ยคนเริ่มผ่านไปผ่านมาแล้วค่ะ นิสัยเหมือนกับ นักวิทยาศาสตร์เลยเนาะทุกคน หรือว่าจริงๆแล้วพวกนี้ถูกส่งตัวมาจากการทดลองอะไรบางอย่าง เอาล่ะ เรามาดูที่บ้านผีสิงครั้งแรกกัน เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอ้ยโอ้ยศพมันกระดิกได้ด้วยให้ตายเถอะเฮ้ยนั่นเสียงอะไรนะเสียงถังเองเธอจะกลัวทำไมกันเล่าตอนนี้ผู้คนเริ่มเข้ามาแล้วนะคะเจอเลือดเข้าไปโอ้โหหวาดกลัวจนกลายเป็นกระดูกหมดเลยโอ้ ตายไปแล้วหนึ่งศพตอนนี้มีอีกคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องโถงใหญ่ของเรา เอ๊ะเขาจะเจอกับอะไรกันด่านถังของเรายังคงอยู่เฮ้ยเสียงถังเหรอเสียงถังเหรอเฮ้ยน่ากลัว นั่นน่ะสิไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยอย่าเพิ่งแกจะออกแบบนี้ไม่ได้เราต้องทำให้เขากลัวจนถึงที่สุดเราจะเอานี่นะคะนองเลือดเอานองเลือดใส่เข้ามาอีกและจากนั้นตอนสุดท้ายเราจะมีผีอีกตัวหนึ่งคอยทำการจัมป์สแกร์อีกรอบ มาลองดูสิว่าแกจะต้านทานพลังแห่งผีกระดึบได้หรือเปล่าโอ้โห ผ่านไปอย่างไรเยื่อใยอีกคนนึงจิตใจเขาแข็งแกร่งมากเขาได้เดินออกไปโอ้ ไม่ เราสูญเสียทรัพยากรคนขี้กลัวถึง3คนแต่ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆดูโครงกระดูกพวกนี้ที่เราทำการทำให้เขาเนี่ยตกใจจนตายสิเราก็เก็บโครงกระดูกมาและจะได้เอาปลดล็อกตัวใหม่ๆได้นะคะผมโอ้ แค่โดนด่านแรกพวกแกก็กลัวขนาดนี้แล้วล่ะเนี่ยฉันว่าจะต้องทำการกั้นฉากให้มากกว่านี้และไม่ให้พวกเขาสามารถออกไปได้อีกเลย เวฟแรกผ่านไปเราเก็บตังค์มาได้ถึง431 บาทนะคะกับฟันอีก83ซี่ตอนนี้ต้องทำการปลดล็อกของต่างๆเพิ่มขึ้นเฮ้ยเอานี่เลยละกัน โครงกระดูกซอมบี้ เจ้าตัวนี้มีคุณสมบัติของความหวาดกลัวและเขาจะคอยจับต้องพวกคนที่เข้ามาเล่นบ้านผีสิงค่ะอันนี้ถือว่าเป็นอันที่ดี และของทุกอย่างที่ปลดล็อกเนี่ยค่อนข้างแพงเลยทีเดียวเฮ้ยมี Creepy Hand สามารถปลดล็อกได้ จัดไปดิครับนี่จะเป็นผนังนะคะที่จะมีมือต่างๆเนี่ยงอกออกมาทำให้แตะต้องตัวของผู้ที่มาเล่นอีกเช่นเคยแต่ว่าจะเป็นเหมือนแนวแบบซอมบี้ถล่มถล่มหน่อยประมาณนี้โอเค ถ้าอย่างนั้นเราจะทำการขายศพอันนี้นะคะแล้วก็ศพอันนี้ด้วยอึ๊บใช้ไม่ได้เรื่องเลย และจากที่เราเปิดบ้านผีสิงอันเมื่อกี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าคนเนี่ยจะเดินปุ๊บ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 มาพอเจองูเสร็จปุ๊บเขาก็เลี้ยวเลยนะคะไม่ค่อยเดินมาที่ตรงนี้สักเท่าไหร่แป้งเลยเดี๋ยวจะกั้นฝั่งนี้เลยละกันเนาะ ทำการขายนะคะผม ขายของออก ดูข้างในดิเรามีสตาฟทั้งหมด4คนนะคะคอยเอามือแหยมออกมาหูยแต่น่ากลัวมากเลยคนในนี้เนี่ยเปรียบเสมือนคนที่อยู่ในคุกจริงๆเห็นไหมว่าเขามีน่องไก่หรือเป็นน่องคนก็ไม่รู้ค่ะเอาไว้กินตอนทำงานด้วยโหยสภาพก็จะสยองประมาณนี้พร้อมกับแมงมุมนะจ๊ะ เท่านี้ก็น่าจะขนลุกตายแล้วละมั้งดูสิมีทั้งมือขวามีทั้งผีในกรงแล้วก็ยังมีผีห้อยหัวด้วย เราสามารถทำอะไรกับพวกนี้ได้ไหมรู้สึกว่าแต่ละอุปกรณ์นะคะมันจะสามารถอัปเกรดได้ด้วยอันนี้ถ้าเราอัปเกรดจะสามารถเพิ่มความสยองขวัญได้มากขึ้น งั้นลองดูไอตัวนี้อัปเกรดเลเวล1โอ้ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะเหมือนกับเป็นตัวดาวนะคะคอย summon ปีศาจ นี่ด้วยครับผมอัปเกรดเป็นเบอร์2ไปเลยได้ไหมเบอร์1เบอร์2อุ้ยมันจะเพิ่มความแบบเสียงดังมากขึ้นอีกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มือขวาสยองขวัญก็ต้องอัปเกรดด้วย เอาเป็นระดับ2ละกัน ครั้งนี้ไม่พลาดแน่หน้าไหนอยากจะมาเล่นบ้านผีสิงขอแนะนำบ้านผีสิงซีบิ้งน่ากลัวที่สุดใน3โลก คนที่ชอบเล่นบ้านผีสิงกลุ่มเดิมก็กลับมาเยี่ยมเยียนบ้านผีสิงของเราอีกครั้ง ครั้งนี้เนี่ยฉันดูหนังสยองขวัญมามากกว่า10เรื่องใน1วัน ไม่มีทางที่จะ jump scare อะไรง่ายๆหรอกนะงั้นก็ลองดูเข้ามาก่อนเลยครับ โอเค ตอนนี้เราได้ทำการลบของไปเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าที่แคบเขาจะไม่เข้าไปดิโอ้โหมาถึงตอนแรกเสียงกรี๊ดมีแค่นิดเดียวเท่านั้นรู้สึกว่าจะไม่ค่อย jump scare สักเท่าไหร่มาเจอกับนี่ดีกว่านี่การจับตัว ขอจับขอผมจับขอบนทางอะไรกันเนี่ยทำไมเสียงดังจุงฉันกลัวการจับตัวที่สุดเลยอ้าวกลุ่มคนค่อยๆเดินผ่านไปผีจับตัวของเราที่พยายามจับเกือบทุกคนครับผมรู้สึกว่าความสยองขวัญเริ่มเพิ่มขึ้นนี่ตรงนี้มีมือสยองขวัญ โอ้ตายสลายต่อโอ้ยเดี๋ยวนะนี่มันอะไรเนี่ยทำไมมันถึงกระดุกกระดิกไม่เราต้องทำใจแข็งเข้าไว้เหลืออีกแค่ด่านเดียวเท่านั้นพวกเขากำลังจะออกไปแล้วอีกสองคนอีกสองคนมือผีช่วยแม่ด้วยมือผี เง่เลือดเลือดเลือดโอ้ยไม่ทันท่วงทีออกไปแล้วครับผม ไม่ นี่ขนาดเป็นแค่ตัว demo เท่านั้นนะคะทุกคนความหลอนเนี่ยยังระดับ10ไปเลยแถมเขายังใช้อุปกรณ์ที่เราเคยเห็นในบ้านผีสิงจริงๆด้วยนะและดูด้านหน้าตรงนี้สิเขามีประกาศคนหายด้วยแหมจะไม่หายได้ยังไงเล่าเพราะว่าเข้าบ้านผีสิงของฉันเนี่ยฉันก็เก็บกระดูกแล้วก็ดวงวิญญาณของพวกเขาไว้เอาล่ะตอนนี้นะคะแป้งเก็บกระดูกมาได้เยอะมากๆแล้วค่ะเรามาปลดล็อกของใหม่กันดีกว่าก็จะมีเป็นตัวตลกนะคะอันนี้ก็น่าสนใจหรือว่าจะเป็นผีนะที่อยู่ในผ้าคลุมเหรอเอ้ยอันนี้ก็ดีนะหรือว่าจะเป็นแมงมุมนะคะอันนี้เนี่ยน่าจะแบบคล้ายๆกับไอตัวหยักแย่ที่เราเคยได้มา และนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีของแพงมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวฆาตกรมาไล่ล่านะคะตัวฆาตกร Butcher แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็น trap บนพื้นนะคะที่เรายังปลดล็อกไม่ได้มีดวงวิญญาณมี ตัวหนามที่ผุดออกมาจากกำแพงอะไรประมาณนี้ แป้งคิดว่างั้นเอาเป็นเจ้าสิ่งนี้ละกันนี่ตุ๊กตาของตัวตลกนะคะใครที่กลัวตัวตลกอยู่แล้วหรือว่ากลัวเสียงดังเนี่ยก็จะโดนไปเต็มๆเลย เอาละแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและณบัดนี้เราจะทำการเปิดสวนสนุกกันอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้บอกเลยนะว่าไม่ธรรมดานะคะเป็นเวฟที่4แล้วหวังว่าเราจะได้กระดูกและฟันเพิ่มไปเลย เอาล่ะครับตอนนี้เราได้นำเรียนนักวิทยาศาสตร์เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยทุกคนต่างหวาดกลัวกับเท้าสีเลือดโอ้ยบางคนนี่กรีดลั่นเลยไม่ไหวจะเคลียร์โอ้ยอ่อนเพลียกระดูกแตกตายไปแล้วหนึ่งตายไปแล้วสองดูเหมือนว่าทางเข้าของเราค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียวมีคนผ่านมาได้นะคะกับระดับปีศาจโอ้โห โอ้ยทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้เนี่ยฉันไม่อยากเข้าไปแล้วค่ะไม่อยากเข้าก็ต้องเข้ามีคนผ่านเข้าไปได้หนึ่งคนนะคะพร้อมกับตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าหวาดกลัวมากๆแต่ว่ายังคงอดทนทำใจแข็งอยู่ผ่านมาได้ค่อนข้างลึกเลยทีเดียวไม่รู้ว่าเขาจะไปตายซ้ำตายซากตรงนี้หรือเปล่าเอาละมือควานไม่ถึงเลยไม่ใช่มือนางนาคนะคะ เฮ้ยมีห้องน้ำด้วยวายตัวตลกค่อนข้างจะทำงานแล้วเลยทีเดียว แล้วแกมาเปิดอะไรตอนนี้เนี่ยไอตัวตลกผ่านไปได้แล้วหนึ่งคนอีกคนหนึ่งกำลังรอการกระโดดโอ้โห jump scare นี้ jump scare นี้ยังไม่ได้ผลนะคะสำหรับตัวตลกพวกนี้เอาล่ะมีคนอีก3คนเข้ามาแล้วดูเหมือนว่าโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย มีคนผ่านออกไปได้เยอะมากเลยอะอุตส่าห์เปลี่ยนแปลงทุกอย่างแล้วให้ตายเถอะ และแถมตอนนี้เหมือนฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเฮ้ยนั่นมันรถตำรวจดิ
ฉันจะทำการตรวจสอบที่นี่เนี่ยได้ข่าวว่ามีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้น
โอ้ยหยุด หยุดเลยถ้าคุณตำรวจเห็นโครงกระดูกที่พวกเราเนี่ยทำการ jump scare คนจนตายเขาจะต้องตัดเราแน่นอนเลยมีใครตายบ้างโอ้โหตรงนี้ หมดยัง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 โอเคหมดแล้วไม่มีแล้วเอาคุณตำรวจมาตรวจได้แล้วครับ
เฮ้ยเมื่อกี้มันมีคนหยุด stop เลยนะเดี๋ยวฉันขอเช็คก่อนเฮ้ยเลือดนี่มันเลือดจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ครับคุณตำรวจเลือดปลอมทั้งนั้นแหละ
งั้นฉันจะจดบันทึกประจำวันนี้ไว้แล้วกันนะเฮ้ยที่นี่มีแต่เรื่องแปลกๆทั้งนั้นอย่าให้ฉันรู้นะว่าแกมีการฆาตกรรมคนที่นี่เกิดขึ้นนะ
ไม่มีแน่นอนไม่มีไม่มีไปเถอะคุณตำรวจกลับไปทำงานเถอะครับ รอดไปอีกหนึ่งวันตอนนี้เนี่ยคุณตำรวจมีการมาตรวจหลายวันมากๆเลยนะคะทุกคนแป้งว่าเราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ เราต้องเริ่มการสร้างต่อแล้วแป้งมีกระดูกอยู่ที่453กระดูก เราปลดล็อกอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ โหยอันนี้ตั้ง500อันนี้ตั้ง700อันนี้ก็500เรามีเพียงแค่450เท่านั้นเองแสดงว่าเราไม่สามารถปลดล็อกได้ค่ะทุกคน งั้นต้องรอเวฟสุดท้ายถ้าเกิดว่าโชคดีเราก็จะสามารถปลดล็อกได้สักหนึ่งอันนะคะผม โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วตอนนี้เป็นเวฟสุดท้ายแล้วนะคะที่เราเนี่ยจะมาหลอกผีกัน โอเคพร้อมแล้วถึงเวลากลัวเลยจ้า เฮ้ยพวกเราใจแข็งมากไม่มีใครกรีดเลยฉันกลัวนิดๆนะเนี่ยเดี๋ยวกลัวนิดเดียวอะโอ้ยทำไมอะมันเหมือนเดิมๆเลยเหมือนที่ฉันดูในอินเทอร์เน็ตอะนะมีคน spoil พวกเรามาก่อนหน้านี้แล้วมือไปมือมืออย่าหยุดมืออย่าหยุดโอ้โห ดูผ่านมาแล้วนะคะตอนนี้มือไม่ทำให้คนกลัวเลยมาดูกันที่ตัวตลกบ้างดีกว่าตัวตลกทำการปิดตู้นะคะผมแล้วก็ทำการเปิดตู้ โอ้ยมันก็หลอนอยู่หรอกนะแต่ว่าเท่านี้มันไม่เท่าไรหรอกนะ อยากมีคนตายไปแล้วครับผมขอหยุดแป๊บ เมื่อเราหยุดมาแบบนี้นะคะทำการเก็บของ ได้มา700แล้วก็นี่คือวิธีของฉัน ฉันจะไม่ให้พวกแกออกกั้นทางไปก่อนทุกคนทำให้พวกนี้เนี่ยมันจะเดินกลับไปนะคะเฮ้ยเดินกลับไปเลยเดินกลับไปเลยใครไม่กลัวเนี่ยต้องย้อนกลับไปด้วยความกลัวเฮ้ยทางมันปิดเหรอเนี่ยให้ตายเถ ถ้าอย่างนี้พวกเราก็โอ้โห ขามายังไม่เท่าไหร่ขากลับเนี่ยแหละกลัวจนใจจะวาย เรียบร้อยได้ตังค์มา 1,000 ค่ะถือว่าเป็นการปั๊มตังค์อย่างดีเลยงั้นเราจะใช้จังหวะนี้แหละในการเอาของใหม่นะคะผม ไม่ละละการแมงมุม แมงมุมยักษ์ ดูดิ เตียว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 เราจะใส่แมงมุมยักษ์สักประมาณ2อันไปเลยนะตรงนี้ เฮ้ยใส่ได้แค่2อันแล้วดู <laughs> เดี๋ยว เอ้ยทำไมมันถึงไม่ตกลงมาเลยอ่ะ โอ๊ยปวดหัว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าคิดว่าน่าจะพอได้อยู่แหละเนาะ เหลือเวลาอีก1 นาทีตอนนี้มีตำรวจมาตรวจเราอีกแล้วโถ่ยอย่ามาตรวจเยอะได้ไหมคุณตำรวจเดี๋ยวจับขังในบ้านผีสิงซะเลย ก็อยากจะรู้นี่ว่าที่นี่มันมีอะไรได้ยินเสียงจ๊อกแจ๊กตลอดเฮ้ย พระเจ้าช่วย เกมจบโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยคือแป้งเนี่ยเก็บดวงวิญญาณได้ครบนะคะก็เลยกลายเป็นว่าเกมมันจบโดยที่เราผ่านด่านไง ยังไม่ได้ทันดูแมงมุมเลยโธ่ อยากเห็นแมงมุม ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับเกมสร้างบ้านผีสิงนะคะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งด้วยเกมนี้เนี่ยเป็นแค่ตัว demo เท่านั้นนะคะถ้ามีเกมเต็มเดี๋ยวพี่แป้งจะมาเล่นให้ดูแล้วกันและก่อนจะจากกันนะคะพี่แป้งได้ไปเก็บนี่เงินมาเพื่อปลดล็อกเจ้าแมงมุมค่ะแล้วก็ยังมีโรงศพแบบที่มีผี jump scare กับไอ้เจ้าผ้าหลอนนี่ด้วยนะคะลองดูสิว่ามันจะเป็นยังไงจะทำให้คนกลัวได้หรือเปล่าแต่ดูเหมือนว่าด่านสุดท้ายของเราเนี่ยไอ้คนใส่ชุดสีแดงมันจะค่อนข้างแบบคือไม่ค่อยกลัวอะไรสักเท่าไหร่เลยอะ ดูสิดูสิแมงมุมจะทำอะไรบ้างโอ้ยไม่เห็นจะน่ากลัวเลยนี่อะไรอะอ๋อ มีแค่ไข่แมงมุมเหรอเนี่ยธรรมดาธรรมดา เฮ้ยไข่แมงมุมไม่ทำให้ดูน่ากลัวเลยเหรองั้นถ้าเป็นนี่ล่ะเย้ยเฮ้ยอันนี้หลอนอันนี้หลอนหลอนพอตัวโหยพามันยวบลงไป ให้ตายเถอะบ้านผีสิงนี่มันหลอนมากเลยมีกอลัมด้วยโถโอ้โห4 คนไปแล้วครับผม แมงมุมของเรามันไม่มีความหลอนเลยเหรอบ้าน่า ดูดิ โอ้ยกลัวนะแต่ว่าเป็นของปลอมชัดๆเลยโถ่ยรู้อย่างเงี้ยเอาเงินไปปลดล็อกบูชาก็ดีเลยโอ้โหดูไม่กลัวแถมคนยังไม่อยากเล่นเดินกลับบ้านอีกต่างหาก งั้นวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะทุกคน bye bye เฮ้ยวัยรุ่นผีเซ็งเลยอะทำให้ใครกลัวก็ไม่ได้ เอาล่ะมาดูที่โซนเกษตรกรกันบ้างครับโซนนี้รู้สึกว่าวัวทำไมมีแท่งอะไรแปลกๆด้วยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันถูกฉันถูกแบบถูกขวิดออกมา เราต้องกระโดดแบบ ไม่หยุดยั้งพี่โบไปเอิดโอ้ เด